พี่แจน ช่วงนี้ลักกี้เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย บางทีเดินเล่นในบ้านเนี่ยมีอาการคันผิวบ่อยมากเลยอะ
นี่ฉันว่าแกอย่าปล่อยให้น้องมีอาการแบบนั้นดีกว่านะ
ทำไงดีเนี่ย ไม่อยากให้น้องขนไม่สวยแบบนี้สิ
บอกลาทุกปัญหาผิวหนังของสัตว์เลี้ยงรู้ใจ ด้วยผลิตภัณฑ์ Dr.Zkin Pet Spray
สเปรย์ออร์แกนิกเกรดสำหรับสัตว์เลี้ยง ที่ผ่านการทดสอบการยับยั้งเชื้อจุลชีพจากห้องปฏิบัติการภาควิชาจุลชีววิทยา และวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกัน คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และศูนย์บริการวิเคราะห์ทดสอบ สวทช ได้รับรางวัล 7 Innovation Awards 2025 บรรเทาอาการคัน ลดการอักเสบผิวหนัง ปกป้องผิวจากเชื้อรา ยีสต์ และแบคทีเรีย ลดอาการขนหลุดร่วง ขนสวยเงางาม ปลอดภัยไม่ระคายเคือง อ่อนโยนต่อผิว สัตว์เลี้ยงเลียได้หายกังวล การันตีคุณภาพจากผลลัพธ์ที่ผู้ใช้จริงต่างบอกต่อกันมากมาย
จบทุกปัญหาผิวสัตว์เลี้ยง
ไม่ต้องรอให้สัตว์เลี้ยงมีอาการเจ็บป่วย ก็สามารถใช้ Dr.Zkin Pet Spray สะดวกเมื่อไหร่ก็หยิบใช้ได้ทุกวัน เพื่อเจ้าตัวแสบใช้ชีวิต happy ได้ทุกวัน ดูแลครบจบทุกปัญหาผิวสัตว์เลี้ยงด้วย Dr.Zkin Pet Spray